นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณคมนังนิธิตัง กราบนมัสการพ่อท่านสมณโพธิรักษ์และหมู่สงฆ์ ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง เจริญธรรม ท่านทั้งหลาย ที่ร่วม ฟังธรรมะณเวทีคปท.ในขณะนี้ทุกชีวิต รวมทั้งคุณทักษิณชินวัตรด้วย ที่ต้องบอกว่ารวมทั้งคุณทักษิณชินวัตรด้วยเนี่ย เพราะว่า เราต้อง เราต้องแสดงความยินดีกับ สิ่งที่คุณทักษิณได้กระทำ ครั้งล่าสุด ก็คือการกลับมาสู่ประเทศไทย โดยที่คนจำนวนมาก เชื่อว่าไม่น่าจะกลับมา รวมทั้งอาตมาด้วย รวมทั้งคนที่ออกหนังสือ รู้ทันทักษิณ คือดอกเตอร์เจิมศักดิ์ปิ่นทอง คนอำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง บ้านเกิด เดียวกันกับอาตมาก็บอกว่าคุณทักษิณไม่น่าจะกลับมา อาตมาตั้งคำถามว่าเพราะเหตุใดหรือ คุณทักษิณจึงทำในสิ่งที่ผิดไปจากความคาดหมายของคนจำนวนมาก คำตอบก็คือคุณทักษิณเนี่ย เป็นบุคคลที่ เป็น คนคาดเดาได้ยาก แต่ไหนแต่ไรมาแล้ว คือในพระไตรปิฎกว่าด้วยเรื่องอจินไตยสี่เนี่ย มีคนที่คาดเดาได้ยาก สูงสุดคือพระพุทธเจ้าพุทธวิสัย สองฌานวิสัย วิสัยของผู้ได้ฌาน มีพระอรหันต์เป็นต้น สามกรรมวิบาก เรื่องวิบากแห่งกรรม สี่โลกจินตาความคิดเรื่องโลก อย่างกรณีคุณทักษิณเนี่ย น่าจะเข้าข่ายข้อที่สี่ คือโลกจินตา คือเขาเป็นคนที่ มีความคิด เป็นในทางโลกียะ โลกียวิสัยเนี่ย โลกจินตาเนี่ย ความคิดเรื่องโลก หรือความเป็นไปของคนโลกียะ สูงมาก เพราะนั้นสิ่งที่เขาทำเนี่ย บางทีบางครั้งเราเอาความคิดธรรมดาสามัญไปจับ ก็ผิดพลาดได้ง่ายเพราะนั้นการที่เขากลับมาเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องดีไหม ก็ตอบว่าเป็นเรื่องดีสิ เพราะว่า ก็เป็นการแสดงความเคารพกระบวนการยุติธรรม ไปขึ้นศาล ไปฟังคำสั่งศาล เคยมีคำกล่าวว่า คนที่ไม่ฟังคำสั่งสอนเนี่ย ที่สุดจะต้องไปรอฟังคำสั่งศาล เป็นไงฟังเข้าใจไหมโยม คนที่ไม่ฟังคำสั่งสอนเนี่ย ที่สุดก็จะต้องไปฟังคำสั่งศาลเนี่ย ก็เมื่อกี้นี้ที่เงียบไปเนี่ย ก็ดื่มน้ำจิบน้ำเล็กๆน้อยๆ จริงๆวันนี้เนี่ย อากาศขมุกขมัวเนาะโยมสังเกตไหม ฝนฟ้าเนี่ย มืดมัว ได้ยินว่าเมื่อคืนนี้ มีจันทรุปราคาเต็มดวง จริงหรือเปล่า ฮะ พระจันทร์สีเลือดเหรอ อาตมาก็ไม่รู้ จริงๆอยากจะมองดูปรากฏการณ์บนท้องฟ้าอยู่หรอก แต่เนื่องจากว่าฝนตก ในบริเวณที่อาตมาพักอาศัยอยู่ โดยจะตกแทบทั้งคืนเลยทีเดียวอะ เช้านี้วันนี้ ก็มีฝนตกแบบปรอยๆอะ แม้กระทั่ง การเดินทางมาที่นี่เนี่ยก็ยังจะต้องมี มีร่ม พกติดตัวมาด้วย เพราะเราไม่แน่ใจว่า จะเกิดปรากฏการณ์ฝนตกในช่วงเวลาไหนอย่างไรบ้าง จริงๆโลกเราเนี่ยมันมีเงื่อนไขของความไม่แน่นอน ไอ้สิ่งที่แน่นอนก็คือนอนแน่ โยม กรุณาฟังไว้ตรงนี้สักนิดหนึ่ง โลกเราเนี่ยอยู่ภายใต้ความไม่แน่นอน สิ่งที่แน่นอนก็คือนอนแน่ คือตายอ่ะ เพราะนั้นตราบใดที่ยังไม่ตายเนี่ย อะไรๆก็ไม่แน่นอน โยมผู้หญิงคนหนึ่ง มาพำนักอยู่ที่มูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อน อายุท่านแปดสิบห้าปี ท่านบอกว่าท่านดูนาฬิกาเนี่ย นึกว่า เที่ยง ทั้งทั้งที่จริงๆเป็นเวลาบ่ายโมงเศษๆแล้ว อาตมาบอกว่าแสดงว่าสังขารร่างกายของโยมเนี่ย ไม่เที่ยง เพราะว่าจริงๆโยมยังดูว่าเป็นเที่ยง ทั้งทั้งที่จริงๆเป็นเวลาบ่ายโมงแล้ว อาตมาก็บอกว่า ชีวิตเนี่ย ในโลกนี้ปรากฏการณ์ต่างๆมันมีความเป็นบ่ายโมง คือจริงๆก็คือมีความไม่เที่ยง เป็นปกติธรรมดาของโลกและชีวิต อย่างกรณีคุณทักษิณเป็นต้น เมื่อวานนี้บนเวทีนี้ อาตมาสอบถามท่านทั้งหลายว่าเชื่อว่าคุณทักษิณจะกลับมาไหม ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าคุณทักษิณไม่กลับมา แต่ปรากฏว่าและอาตมาเองก็เชื่อเช่นเดียวกับโยมด้วย อาตมาก็เชื่อว่าไม่น่าจะกลับมา ปรากฏว่า เมื่อกี้นี้ได้ยินข่าวว่ากลับมา เพราะนั้นเมื่อเราเข้าใจอะไรผิดไปเนี่ย สิ่งหนึ่งซึ่งเราควรจะต้องยอมรับว่าเออเราเนี่ย เข้าใจผิดโดยอาศัยข้อมูลเดิม ข้อมูลเก่า มาเป็นองค์ประกอบ และเราก็ตัดสินไปตามข้อมูลที่เคยมีมาแต่เดิมแต่เก่าแต่ก่อนนั้นได้ ซึ่งเมื่อเราตัดสินใจผิดไปแล้ว ก็ต้องยอมรับว่าเราตัดสินใจผิดไป จริงๆการกลับมาสู่ประเทศไทยของคุณทักษิณเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีนะอาตมาว่า เมื่อวานนี้สิ่งที่อาตมาพูดไปเนี่ย อาตมาก็พูดว่า ถึงแม้คุณจะมีเงินทองทรัพย์สินสมบัติ หรือมีเครื่องอำนวยความสะดวกมากมายในการอยู่ต่างแดนก็ตาม แต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ย คุณอยู่แผ่นดินไทยเนี่ย คุณน่าจะมีความรู้สึกคุ้นชินและมีความสุขมากกว่าในการใช้ชีวิตบนผืนแผ่นดินไทย อาตมาเองเวลาไปต่างประเทศแรกๆก็ตื่นเต้น อย่างปีสองห้าสี่หนึ่งเนี่ย อาตมาเดินทางไปยุโรปครั้งแรกในชีวิต คือประเทศอิตาลี ได้รับนิมนต์จาก มูลนิธิ บ้านตะวันใหม่ ซึ่งอยู่ภายในการดูแลของปปส ปปสอยู่ที่ดินแดงเนี่ย นั่นแหละ จำได้ว่าตอนนั้นพลตำรวจเอกเผ่าสารสิน เป็นผู้ใหญ่ในการดูแล การเดินทางครั้งนั้น อาตมาก็พลอยฟ้าพลอยฝน ได้รับความเอื้อเฟื้อจากผู้ใหญ่ของมูลนิธิบ้านตะวันใหม่ โดยมีท่านเผ่าสารสินเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ในการดูแล ให้อาตมาได้เดินทางไปที่ประเทศอิตาลี Comunità Incontro เพื่อไปดูงานด้าน การเยียวยาผู้ติดยาเสพติด ด้วยองค์กรของศาสนาคริสต์คุณพ่อคุณพ่อดอนพรีโน ก็ไป มีผู้หลักผู้ใหญ่ไปมีระดับอธิบดีซึ่งต่อมาท่านก็คือ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะนะ ต่อมาท่านถึงขนาดเป็นประธานตุลาการศาลรัฐธรรมนูญด้วย ขออนุญาตไม่เอ่ยนามท่านก็แล้วกัน ปรากฏว่าไปได้ตั้งใจจะไปสามสิบวัน เอาเข้าจริงไปได้สิบสามวัน อาตมาก็เดินทางกลับมาพร้อมกับท่านอธิบดีผู้นั้นซึ่งต่อมาคือตุลาการศาลรัฐธรรมนูญผู้หนึ่ง ที่เราได้มีโอกาสไปใช้ชีวิตต่างประเทศร่วมกัน ปรากฏว่า เรื่องราวที่จะนำมาบอกกล่าวกับพี่น้องก็คือ แรกๆในเกินในการเดินทางไปสู่ต่างประเทศเนี่ย เราก็ตื่นตาตื่นใจ กับรสชาติแห่งความแปลกใหม่ในชีวิต แต่ต่อมาเมื่อใช้ชีวิต อยู่ต่างประเทศไม่กี่วันเนี่ย ความตื่นตาตื่นใจก็หายไป มีความเบื่อหน่ายเข้ามาทดแทน ยิ่งเราทำรายการวิทยุ จัดรายการวิทยุ มีงานประจำอยู่ที่กรุงเทพมหานครเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็เรียกว่า ไป อยู่ที่นั่นไม่ได้ทำงานเหมือนที่เคยทำเนี่ยก็รู้สึกแปลกจากความเคยชินในชีวิตพอสมควรเนี่ย เพราะฉะนั้นใครที่เคยทำงานอะไรจนเป็นปกติธรรมดา แล้ววันหนึ่งไม่ได้ทำงานนั้นเนี่ย จะรู้สึกว่าชีวิต ไม่เป็นปกติ ถ้าเราเคยสร้างความเป็นปกติกับอย่างหนึ่งอย่างใดอ่ะแล้วต่อมาเนี่ย เราใช้ชีวิตผิดไปจากความปกติที่เราเคยสร้างเคยทำเคยอยู่ อาตมาเชื่อว่าคุณทักษิณเนี่ย พอกลับมาสู่ประเทศไทยจนมีชีวิตเป็นปกติในประเทศไทยเนี่ย พอไปอยู่ต่างประเทศ คุณทักษิณก็น่าจะมีความผิดปกติ กับการใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ เพราะว่าอยู่ประเทศไทยจนเป็นปกติ อาตมาขอบอกกับพี่น้องว่าการอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ต่อให้มีความไม่สมบูรณ์เช่นรถติด เนี่ยรถติด ฝนตกด้วยรถติดด้วยก็ยิ่งน่าเบื่อหน่ายเป็นอย่างมากทีเดียวอะ แต่แม้กระนั้นถ้าเราใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยจนเป็นปกติ เรารู้จักหลบ ในเวลารถติด อย่างอาตมาเองเดินทางมาจากสันติอโศก มาชมัยมรุเชษฐ์เนี่ย แทนที่จะเดินทางโดยรถยนต์นะ อาตมากลับเดินทางโดยเรือแสนแสบ เรือแสนแสบหรือเรือคลองแสนแสบ โดย อาตมาขออนุญาต กล่าวแสดงความชื่นชมบริษัทครอบครัวขนส่ง ซึ่งพลตรีจำลองศรีเมืองสมัยเป็นผู้ว่ากทมเนี่ย เปิดการเดินเรือที่คลองแสนแสบ มาเป็นปกติธรรมดา จนกระทั่งทุกวันนี้ ถ้าไม่ได้มีโอกาสเดินเรือคลองแสนแสบเนี่ย เราก็จะมีความรู้สึกผิดปกติ เพราะว่า เราใช้ชีวิต กับการเดินเรือที่คลองแสนแสบ เป็นปกติ ใช่ไหม เนี่ยอาตมาก็จะใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง เป็นปกติ เป็นโทรศัพท์ที่ ทีมงานมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนไปซื้อมา ในราคาประมาณ สองหมื่น บาทเมื่อ ถึงสิบปีแล้วหรือยังก็ไม่รู้ อาตมาใช้เครื่องนี้จนเป็นปกติ ปรากฏว่า เคยขยับไปใช้ ยี่ห้ออื่น ก็รู้สึกไม่เป็นปกติ พอไม่เป็นปกติเนี่ย อาตมาก็รู้สึกได้เลยทีเดียวว่า รู้สึกได้เลยทีเดียวว่าไม่คุ้นชิน กับความเป็นปกตินี่เห็นไหม ครอบครัว ขนส่ง เรือคลองแสนแสบ สร้างสุข ถ้าไม่ลุกเปลี่ยนเรือจะดีหลาย แก้ปัญหาจราจรผ่อนคลาย คลองมีมากมายจงกลับมา มีคลองแทนถนนรถยนต์น้อย เมืองหลวงเลิศลอยในโลกล่า พลตรีจำลองศรีเมืองสร้างมา คืนคุณค่าทองคำคือลำคลอง คืนคุณค่าทองคำคือลำคลอง กรุณาฟังอีกครั้งหนึ่ง ครอบครัวขนส่ง เรือคลองแสนแสบสร้างสุข ถ้าไม่ลุกเปลี่ยนเรือจะดีหลาย แก้ปัญหาจราจรผ่อนคลาย คลองมีมากมายจงกลับมา มีคลองแทนถนนรถยนต์น้อย เมืองหลวงเลิศลอยในโลกล่า พลตรีจำลองศรีเมืองสร้างมา คืนคุณค่าทองคำคือลำคลอง นี่เป็นบทกวีที่เขียนใหม่ล่าสุดอุ่นร้อนที่บอกว่าเรือคลองแสนแสบสร้างสุข นี่ชัดเจนแล้ว ที่บอกว่าถ้าไม่ลุกเปลี่ยนเรือจะดีกว่า หรือถ้าไม่ลุกเปลี่ยนเรือจะดีหลายเนี่ย เพราะว่าจริงๆ จากผ่านฟ้าไปประตูน้ำเนี่ยต้องเปลี่ยนเรือคือต้องลุกลุกออกจากเรือลำที่โดยสารอยู่ ไปลงเรืออีกลำหนึ่ง แล้วก็ค่อยต่อไปบางกะปิ จากบางกะปิมาประตูน้ำเนี่ย จะต้องเปลี่ยนเรือที่ประตูน้ำ แล้วก็โดยสารอีกลำหนึ่งมาที่ผ่านฟ้า แทนที่จะนั่งเรือรวดเดียวอะกลับกลายเป็นต้องเปลี่ยนเรือหนึ่งครั้ง นั่งเรือสองลำ อาตมาก็บอกว่าเรือคลองแสนแสบสร้างสุข ถ้าไม่ลุกเปลี่ยนเรือจะดีกว่า เรือคลองแสนแสบสร้างสุข ถ้าไม่ลุกเปลี่ยนเรือจะดีหลาย แก้ปัญหาจราจรผ่อนคลายคลองมีมากมายจงกลับมา มีคลองแทนถนนรถยนต์น้อย เมืองหลวงเลิศลอยในโลกล่า พลตรีจำลองศรีเมืองสร้างมา คืนคุณค่าทองคำคือลำคลอง คืนคุณค่าทองคำคือลำคลอง พูดถึงพลตรีจำลองศรีเมืองเนี่ย ต้องยอมรับนะ ท่านเป็นนักการเมืองตัวอย่าง ท่านได้รับการเลือกตั้งมาจากประชาชนกรุงเทพมหานคร ให้เป็นผู้ว่ากทมถึงสองสมัย แม้สมัยที่สองเนี่ย ท่านจะไม่สามารถดำรงตำแหน่งได้ครบสี่ปีก็ตาม แต่ก็ปรากฏว่าท่านเป็นนักการเมืองที่พอได้รับตำแหน่งมาแล้วเนี่ย พลตรีจำลองศรีเมืองทำงานจริงๆ ทำงานเพื่อสังคมจริงๆ เป็นคนที่เข้มงวดกวดขัน ในการดูแล กรุงเทพมหานครเนี่ยจนทำให้กรุงเทพมหานครมีอะไรดีๆขึ้นหลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรือที่คลองแสนแสบ ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว และรถไฟฟ้า รถ รถไฟลอยฟ้า บี ที เอส ก็เกิดขึ้นมาในยุคสมัยพลตรีจำลองศรีเมือง คือคนที่ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ทำงานโดยไม่หวังว่าตนเองจะได้อะไรหรือจะเสียอะไรเนี่ย ก็ปรากฏว่า สามารถทำให้บ้านเมืองเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหลายอย่างหลายประการ ดูอย่างพลตรีจำลองศรีเมืองเนี่ยชัดเจนมากว่า ท่านเป็นคนที่กล้าคือคนดี คนดีเนี่ยก็ดีอยู่หรอกแต่คนดีที่มีความกล้า ในการทำความดีเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องยาก นานๆจะมีสักคนหนึ่ง อย่างนักการเมืองปัจจุบันนี้ที่เป็นคนดีก็มีอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่มีแต่ปรากฏว่านักการเมืองที่เป็นคนดีเนี่ย มักจะขาดความกล้า หลายอย่างเนี่ยขาดความกล้ากลัวว่าตนเองจะเสีย อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งไปอ่ะ ก็เลยไม่กล้าทำคุณงามความดีชนิดเปลืองตัว แต่พลตรีจำลองศรีเมืองเนี่ยไม่ใช่เป็นนักการเมืองที่กลัวเปลืองตัว และในที่สุดท่านก็เปลืองตัวจริงๆด้วย หลายเรื่องก็เปลืองตัวอย่างเช่นการนำคุณทักษิณชินวัตรเข้ามาสู่การเมืองเนี่ยพลตรีจำลองศรีเมืองท่านก็เป็น เป็นผู้เป็นผู้กระทำมาเนี่ยเป็นคนแรก และก็ถือว่าเป็นความผิดหนึ่ง ของพลตรีจำลองศรีเมืองพลตรีจำลองท่านก็ไม่ได้ บอกว่าท่านทำในสิ่งที่ถูกต้องแต่ประการใด ในบรรดาผลงานที่ดีของพลตรีจำลองก็มีอยู่หลายเรื่อง แต่ผลงานที่ประสบกับความล้มเหลว ก็คือการนำคุณทักษิณเข้ามาสู่การเมืองนะในสมัยหนึ่งตามที่พวกเราได้รับรู้รับทราบไปแล้ว ต่อมาเมื่อพลตรีจำลองท่านรู้ว่าท่านทำในสิ่งที่ผิดพลาดไป ท่านท่านตัดสินใจไม่ถูกต้องนะ พลตรีจำลองก็เลือกที่จะออกมาเป็นหนึ่งในแกนนำพันธมิตร ตามที่พวกเราทราบกันอยู่แล้วอะเนาะก็มาทำหน้าที่ขับไล่ ทำหน้าที่ในการ ขัดขวาง คุณทักษิณไม่ให้ทำในตามตามอำเภอใจของตน ก็แสดงว่าพลตรีจำลองเนี่ยเลือกที่จะแสดงออกว่าท่านไม่ได้ทำอะไรที่ถูกต้องไปเสียทุกเรื่อง เรื่องที่ตัดสินใจผิด ก็ยอมรับว่าผิดแล้วก็แก้ไขกลับคืนดังที่ได้กล่าวมาเนี่ย สอดคล้องกับถ้อยคำที่มีปรากฏในพระไตรปิฎก นั่น สอดคล้องที่มีปรากฏ ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า บุคคลผู้มีคุณธรรมสามประการนี้ สมควรยกย่องว่าเป็นสัตบุรุษ คือหนึ่ง เห็นโทษโดยความเป็นโทษ สอง แก้ไขกลับคืนตามความเป็นจริง สาม เมื่อผู้อื่นชี้โทษอยู่ก็ยอมรับรู้ตามความเป็นจริง อาตมากำลังจะมาพูดถึงจากพลตรีจำลองศรีเมืองเนี่ย ซึ่งท่านยอมรับความผิดพลาดของท่าน ต่อกรณีคุณทักษิณชินวัตร ท่านนำเข้ามาสู่แวดวงการเมือง เหมือนกับ ผู้ปกครองสมัยหนึ่งเนี่ยนะ ยอมจำได้ไหม นำ พืชสวยชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นพืชน้ำ จากอินโดนีเซีย มาปลูกในประเทศไทย และพืชประเภทนี้ สามารถออกดอกสีม่วง สวยงามมาก สมัยแรกๆเมื่อนำพืชจำนวนประเภทนี้มาในแผ่นดินสยาม จะเลี้ยงพืชประเภทนี้ เฉพาะคนในตระกูลสูงเท่านั้น โยมทราบไหม โยมทราบหรือยังพืชประเภทนี้ชื่อว่าอะไร โยม พืชประเภทนี้มาจากชวา และมาจากอินโดนีเซียอันเป็นอันเดียวกันลูกสาว ผักตบชวาค่ะ เก่งมากลูกสาวเก่งมาก คือตอนแรกเนี่ยรัชกาลที่ห้า ทรงนำผักตบชวา เป็นพืชนำเข้า มาจากอินโดนีเซียเพราะเห็นว่า เป็นพืชที่มีดอกสวย เป็นพืชน้ำเนาะ ก็ไปเห็นแง่ดีของพืชน้ำเป็นดอกสวย แรกๆเลี้ยงพืชนี้เฉพาะแต่ใน ในบ้านคนชั้นสูงเท่านั้น ต่อมาด้วย อะไรก็ตาม ทำให้ผักตบชวานี้กลายเป็นพืชที่ แพร่ระบาด ในแหล่งน้ำของ สยามประเทศ จนกระทั่งกลายเป็นว่าณปัจจุบันเนี่ย ผักตบชวา กลายเป็นพืชที่ แออัด ยัดเยียด และก่อให้เกิดโทษแก่แหล่งน้ำในประเทศไทย สูงมาก โยมถ้าจะใช้เงินเพื่อการจัดการกับผักตบชวาเนี่ย คงต้องใช้งบประมาณสูงมาก กลายเป็นปัญหาและ ตอนนี้ผักตบชวาไม่ใช่พืชที่น่ารักอีกต่อไป กลายเป็นพืชที่น่าเบื่อ พูดตามความจริง คุณทักษิณเนี่ย ตอนที่คุณจำลองนำเข้าสู่การเมืองเนี่ย ก็เหมือนผักตบชวาที่นำมาจากชวาสมัยแรกๆอ่ะ อาจจะดูดอกสวย แต่ไปเห็นเฉพาะดอกสวยๆอ่ะ แต่ต่อมาเนี่ยเมื่อระบอบนี้ แพร่ระบาด ในประเทศไทย ปรากฏว่า การเมืองที่มีการใช้เงินซื้อเสียง Money make power and power and power make money ระบาดไปทั่วประเทศไทย ปัจจุบันนี้ก็เหมือนกับผักตบชวาในแหล่งน้ำ ของประเทศไทยนี่แหละ ที่จัดการยากเหลือเกิน การเมืองแบบซื้อเสียง การเมืองแบบใช้เงินเนี่ย การเมืองแบบประชานิยม ทำให้ประชาชนเสพติด การรับการได้ ซึ่งเอาของส่วนรวมเนี่ยมาแจกแก่ประชาชนในแวดวงแคบๆพูดตามความจริงก็คือการเลี้ยงหัวคะแนนเนี่ย การเลี้ยงหัวคะแนนด้วยงบประมาณภาษีของประชาชน อาตมาจำได้ว่าเคยมีสส ในเขตบึงกุ่ม ท่านหนึ่ง ไปคุยกับอาตมาเป็นการส่วนตัว ว่าท่านจันทร์ ถ้าท่านประสงค์จะรับงบประมาณสนับสนุน มูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนของท่านเนี่ย กรุณาทำหนังสือแจ้งมายังผมได้เลยนะ ผมจะนำเงินจากกองสลาก มามาถวายให้ท่านทำงาน อันนี้สสท่านหนึ่งพูดกับอาตมาเป็นการส่วนตัวเลยทีเดียวอะสสท่านนั้นเนี่ย อาตมาไม่ได้ตอบสสท่านนั้นไป แต่อาตมาบอกในใจว่ายังไงอาตมาก็ไม่ต้องการเงินจากกองสลากที่คุณจะถวายมาทางอาตมา เพราะ อาตมาถือว่าเงินจากกองสลากเป็นเงินบาป เป็นเงินไม่ดีเพราะฉะนั้นอาตมาก็ไม่ประสงค์ที่จะนำเงินไม่ดีเนี่ย มาทำคุณงามความดี